สวัสดีครับ วันนี้ก็ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับ ช่อง PK ฟิชชิ่งทริป วันนี้เราจะพามาตกปลาที่อ่าวมะขามนะครับ เป็นท่าเรือน้ำลึก ที่อ่าวมะขามนะครับ เป็นท่าเรือเก่า วันนี้เรามาตีปลาเก๋า เขื่อนกัน ดูหมายของเรานะครับ ปลาเก๋าข้างหินนะครับ ปลาเก๋าโขดหิน โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้ตัวหรือเปล่า กับหมายนี้นะครับ หมายอ่าวมะขาม เมื่อกี้ ก็ มีคนตีได้คนหนึ่ง ตรงนี้ครับ ปลาเก๋านะครับปลาเก๋าแต่ว่าตัวเล็ก นี้เขาปล่อยไปแล้ว มาไม่ทันนะครับ มาที่หลังเขา โอเคครับดูว่าวันนี้ เราจะได้ปลาไหม บรรยากาศโดยรอบหมายนะครับ ฝั่งโน้นเป็นโรงแรมนะครับนี่คือโรงงานถลุงแร่ ฝั่งโน้น จะเป็น โรงแรม อีกอยู่ฝั่งหนึ่ง ตรงหัวแหลมโน้นนะครับ เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศโดยรอบกันก่อน ตรงไหนตกปลาตรงนี้ก็มี เพื่อนๆนาๆก็มาตก ปลาบน ตรงนี้เป็นท่าเรือเก่านะครับเป็นน้ำลึกน้ำลึกมากนะครับ ตรงนี้มีเรือใหญ่จอดอยู่เรือสินค้า นี่ครับคนที่ได้ปลาเก๋าตัวแรก
ร้อนครับร้อนร้อน เหนื่อย พักร้อนก่อนครับ
ยังไงครับ
น้ำกินน้ำ
กินน้ำครับน้ำเย็นน้ำร้อนนะครับ
น้ำร้อนครับ
น้ำร้อนนะครับ
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวพักก่อนได้2
น้ำนมมาไหมครับ
ตัวแล้ว
สองตัวแล้วไหนปลาครับ
ปล่อยไปแล้วครับตัวเล็ก
โอ้โห ตัวเล็กครับ ตัวเล็กเราจะปล่อยนะครับ ปล่อยสู่ธรรมชาติต่อไป รอให้มันโตมันใหญ่ก่อน เราก็เอาแต่ตัวใหญ่นะครับ ประมาณกี่ขีดได้ครับตัวที่เอาครับขึ้นไปครับ
ก็สักครึ่งโลครับขึ้นไป
ครึ่งโลคิดว่าจะได้ไหมครับวันนี้
ไม่ได้ก็กลับ
นะครับ
ตลาดนัดเยอะแยะ
<laughs> ตลาดนัดเยอะแยะนะครับ
ได้ไม่ได้ก็ซื้อหมูซื้อไก่กินไปตามเรื่องครับผักก็มีตลาด
ครับ
สู้ สู้
สู้ครับ ดูหมายนะครับ บรรยากาศดีนะครับวันนี้ แต่อากาศร้อนนะครับ ลืมเสื้อแขนยาวนะครับ
นะครับเยอะ นะครับนะครับนะครับ
ลืมเสื้อแขนยาวมาวันนี้ อากาศร้อนด้วย โอเคครับมาดูกันครับว่าวันนี้เราจะได้ตัวหรือเปล่า
ทิศหมวกมาวะ
โอเคครับลุยครับ ลุยกันเลยครับ ปลาอะไร ไปย้ายหมายดีกว่าครับ ย้ายหมายกันดีกว่า ได้ไหมครับ ได้ปลาอะไรบ้าง
ยังเลยครับ
อ๋อยังไม่ได้ที่ครับ คลื่นแรงเนาะ คลื่นแรง โอ้ ปลาเยอะนะครับ โอเคเดี๋ยว ลองดูหมายนี้ก่อนนะครับ ว่าจะมีตัวไหม ลุยเลยครับลุยกันเลยครับ